ก็เลยกลายเป็น
อันนี้จะ
มีความผิดเพราะว่ามีแอลกอฮอล์
โชว์ทดสอบว่า
ก็จะ
ลวดสามารถลอยบนผิวน้ำได้นะครับ
ก็จะกลายเป็นอุบัติเหตุ
วิทยาศาสตร์
ง่าย
เป็นวิทยาศาสตร์นะครับ
ง่าย
การ
ลองทำดูคุณทำได้นะครับ
แย่จัง
การดึง
เอาน้ำมาใส่ในบีกเกอร์นะ
การดึงอะไรนะ
แล้วก็ เอาลวดวางนะครับ ตอนนี้เห็นไหมครับ คลิปลอยน้ำได้
คลิปวิดีโอ
คลิปวิดีโอโป๊
ไม่ถ่ายกันแล้วเหรอ
การเปลี่ยน อันนี้ลอยไม่ได้นะครับ อันนี้ลอยไม่ได้ อันนี้มันจะจมไป
ร่วงหมดเลย จมหมดเลยทีนี้
ต้องพูดเป็นภาษาภาษานี้ด้วยอาเซียน หูก่อนเนี่ยมันคลิปมันจะลอยน้ำได้เนี่ย
อาเทียนตรงไหนวะ
โหสุดยอดอะลอยน้ำได้จริงๆด้วยนะครับ ลองดูนะครับ อยู่บนผิวน้ำนะครับ
ก็ทำในทะเลจะลอยได้ปะ
ได้ได้น้ำนั่งนิ่ง
คลิป คลิปหลุด นี่คือคลิปหลุดนะครับ <laughs> คลิปหลุด คลิปหลุด
คลิปหลุดหล่นน้ำไปแล้ว จมน้ำหายไปแล้วคลิปหลุด
เออเราก็พิมพ์ในหัวข้อไว้ไง คลิปหลุด นี่ ก็หาอะไรเล่นนะ
มันดูดเข้าหากันด้วยปะ เจ๋ง
ดูดูนี่ถ่ายนักวิทยาศาสตร์หน่อย ถ่ายนักวิทยาวิทยา
หน้าหน้าตาดีมีรถขับโทรศัพท์มีกล้อง
<laughs>
เลิกกับไอ้อ้วนแล้วเลี้ยงแมวที่ หาหอที่มันสามารถเลี้ยงสัตว์ได้ดีกว่า
เลิกไก่อ้วนเพื่อจะเลี้ยงสัตว์ เลี้ยงหมาไว้